ตัว
ไม่ต้องถึงมือกูแล้วอย่างนั้น
ตุ๊บ อุ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายตายมา
ตุ๊บโอ้โหสวย
เออเปียง
สวย
โอ้โห
เปียงเปียง
เจ็บ
จุ๊บ
เปียงเปียงเปียงอ่าเลือดต้องแลกด้วยเลือดฆ่าไปสิบเก้าอ่ะ อ่ากูต้องตายแน่นอนเลยมันหมายปองก
เจ็บ
อะไรเลยครับอะไรเลยครับเขาตายหมดแล้วเพื่อน
ู กูหวาดระแวงไปเอง
กลาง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 
ปังปัง ชื่ออะไรนะคอนเซปต์คลิปนี้
รวมฮีโร่บันไซ
ผมว่าตอนนี้เราก็หนึ่งล้านห้าแสน Subscribe แล้วนะครับ แล้วผมก็รู้สึกอยากจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้มันมีความที่แบบว่าเท่มากขึ้น แล้วก็เฟี้ยวมากขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ผมจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วแล้วแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ follow กันมาโดยตลอดและติดตามดูผมทุกคลิปนะครับ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์กันแบบพูดคุยกันแบบสนุกสนานเหมือนเหมือนอยู่บ้านเดียวกันนะครับ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support ทั้งในการดูคลิปวิดีโอหรือการมีส่วนร่วมต่างๆนะครับในชีวิตผมทั้งในหน้า Facebook ไอ จี หรือต่างๆนานาก็ วันนี้นะครับล้านห้าแสน subscribe แล้วผมจะใช้รูปโปรไฟล์นี้ไปจนถึง โอ้นู่นอะตราบนานชั่วนานผมจะไม่เปลี่ยนอีกยาวๆเลยเพราะผมรู้สึกชอบมันมากๆมันคือชิบะในชุดของน้องซิปใน ROV นั่นเอง ก็ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคน ตบมือให้กับรูปโปรไฟล์ใหม่ของเราด้วยนะครับอ่าตอบดิตอบ แปะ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 เปลี่ยนเลยละกัน ตำเยโดกดเผยแพร่ปั๊บเรียบร้อยก็คิดเห็นยังไงกับรูปโปรไฟล์ใหม่ก็คอมเมนต์กันได้นะส่วนตัวผมผมชอบมากต่อให้คนดูจะบอกว่ามันไม่เท่ผมก็จะใช้ครับเพราะผมชอบเอาไงอ่ะ
ยากกดก่อนกดเกมก่อน
กดคนสุดท้ายขอให้หำใหญ่ อ๋อ ไม่ทันแล้วกูหำเล็กเลย <laughs> โอเคครับวันนี้เราจะเล่นทีมเขาเรียกว่าชงให้กับชงให้กับอะไรเดียมันก็ไม่ได้ชง
สามสหายสาย
ไวโอไง
มันก็ไม่ได้คอนเทนต์ชนะครับชนะชนะคิดครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมหาปลัยเหมือนที่ชนะบอกหรือเปล่ามันบอกว่าสามตัวนี้ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยมันมหาปลัยมากมันคือเอาไปเล่นในแรงนะครับก็คือการให้กิลเดอร์เนี่ยอยู่เลนกลางนะครับ
โป๊กอะ
stun แล้วตามด้วยเอลซูยิงและไวโอกิ้งถ้าไม่มหาปลัยก็ไอชนะบันไล
พี่นาต้องเต้นเต้นเต้น
เรียบร้อยเอามึงกับบันไลแล้ว
อุ้ย
อูอาอูอาอูอาคนดูอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็ไม่ต้องเข้าใจเดี๋ยวแล้ว stun ยิง โอ้ยถือว่า combo ดีนะทีมนี้
แตก
มันผิดคาดแล้วกูกูกำลังจะโดนคอมโบปะเนี่ย
เออโดนแบดีแล้วคนอย่างมึงมันต้องโดนบ้างขยะสังคม
สาม อุ้ย
แม่นๆเลยพี่น้อง
หวัดดีครับเจหวัดดีครับเจ
ตุ๊บเอาเร็วตุ๊บ
หวัดดีครับ เจหวัดดีครับเจบันไลของจริงจริงบันไลจริง
ตุ๊บ ตุ๊บเออ
แป๊บนึงนะกวนโปรแกรมแคปภาพผมมันน่าจะขึ้นกลางจอเมื่อสักครู่
หายอย่างไว ไอ้คิวเตอร์มาพี่
อ่ะ ไม่นะ บัดดี้ ผมกำลังไปด้วยความเร็วแสงนะครับตอนนี้ใช้เวลาในการเดินทางสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วเว้ยไปเล่นกับมันอะ
ยิงบัง
ยิงกับปังเข้าไปอือ
เอ้ยซูมโอ้ยว้าวตาเลอีแพนเค้ก
โอ้ไม่โดน
อีแพนเค้กตาย มาต่อครับเมื่อกี้แมมเต็มครับผมเฮาโนเฮานอนเฮานอน
แม่งอยู่ในป้อมเลยสัตว์ไม่กล้าออกแล้ว
ซูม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 ไม่กล้าออกบ้านแล้วครับตอนนี้ครับหวาดระแวง
กำลังจะซูม
คิดมากไปหรือเปล่าหมอตอนนี้มาครับตอนนี้ลูเมียมาครับเอาลูเมียไหมเอาลูเมียไหมเจ้โหเยี่ยมไม่ใช่ลูเมียแล้วแม่งกลายเป็นรู
จะเก่งครับ
ยิ้มไปก่อนดิเอ็มเม็ดหนึ่ง
ยิงใครพี่
ทันเดอร์เบิร์ดไป สวย very good
ปุ๊บ เจ็บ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 
มันอยู่ในโพมมันเปิดอติอ่ากูต้องตายแน่นอนเลยมันหมายปองก
เจ็บ
อะไรเลยครับอะไรเลยครับเขาตายหมดแล้วเพื่อน
ู กูหวาดระแวงไปเอง
เล่นดิ
เป็น combo ที่ดีครับทุกคนค่อนข้างที่จะยาจอกแบบ very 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 มัน เฮ้ยมา combo คอมจอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเต็มเลย
ถอยถอยถอย อ่าถอยไป ถอยไป
ช่วยด้วย
แม่งกดล็อก
เพื่อนไม่เมื่อกี้เพื่อนเราตาย
สกายยังรวยอยู่
วิถี sniper เดี๋ยวพี่บอกทิศทางลมให้เอียงซ้ายหน่อยเอียงซ้ายหน่อยสามสิบเซน
ปึ๊บเฮ้ยตุ๊บเฮ้ยตุ๊บกิ้งมาตุ๊บไปที่
ตุ๊บ
ตุ๊บโอ้โหย่านิดเดียวอัด
ตุ๊บ ตุ้ม มีเรื่องบันเทิงเสมอเมื่อเราอยู่กันสามคนนะครับ ตุบตับตุบตับสลารับโชคเลยบอกเลย
โถ่พี่ดูเลือดผมหน่อย
ทำไมปู่แพ้เท
จะตาย
ผมว่าจัดเลยดีกว่าผมว่า
นวะกูไม่เข้าใจอ่ะ เอามันถึงเกินแน่เลย
จัดเลยดีกว่าผมว่าจัดเลยดีกว่ามันห้าวเกินไปแล้วปะ
ถึงแล้วพี่นะ
ตุ๊บอุ้ย
โอ้โหไม่ต้องถึง
หายแล้วไม่เห็นตัว
ไม่ต้องถึงมือกูแล้วแหละงั้น
ตุ๊บอุ้ย
กูยิงแล้ว
โอ้โหแม่งโดนไม่ตัว
ตายตายหมดอะเจอบางย่า
ตุ๊บอัพลูกเอง
มีใบอนุญาตหรือเปล่าครับโดน
ตุ๊บโอ้ยตุ๊บอุ้ยเต็มปิดตุ๊บโอ้โหสวย
เอ
สวย
อโอ้ยโอมันแรงจังวะแม่งแรงเกินพี่ลิกเตอร์มาป้องกันหนูหน่อยค่ะหนูออนแอร์พี่ลิกเตอร์มันมาแล้ว
แทงก็ไม่รอดแทงก็ไม่รอด
เก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อย
พี่ติ
ตุ๊บอุ้ยอุ้ยเก็บยันเก็บอุ้ยโอ้โห
เปียงเปียงเปียงกูกิ้งทันใดอะกูบอกเลย
เจ็บ
จุ๊บ
เปียงเปียงเปียงกูกิ้งทันใดอะกูบอกเลยเอ็มมาเอ็มมาพร้อมพร้อมเฮ้ยเรา
โอ้ยิงไม่โดน
สกายแม่งเล่นแล้ววะ
ไอ้แทงกูไม่เลี้ยงนะกูบอกก่อน
จุ๊บ
ตายก่อน
เอายิงธรรมดาก็ตายแล้วอะครับ
ไว้
โอ้โหแม่งเอ้ย
เพื่อฮิวเราไปแล้วไม่
ไม่เป็นไรผมยังเหลือ double zoom เอ็มซูม
เดี๋ยวสุด
เอ็มซูมซูมเปิดแผลให้พี่
ตุบ
โคตรเลง
เปิดแผลให้พี่น้องรักพี่บอกแล้วแค่เปิดปากแผลให้พี่
โอ้โห
พี่เข้าไปทำไม
เดี๋ยวพี่จะไปย่ำยีมันเอง
ไหนวะ ตุบ เฮ้ยยากจริงยิงเทลไอ้นั่นเทลตายจริง
เออ
อืออือ
เอออย่าห้าวมะนาวแพง
ไวโอแลกกับเรา
เมื่อเพื่อนเราขอมาเราก็ต้องจัดให้ครับยิงป้อมไปก่อนดอกหนึ่งเออรองเท้าขายออกไปเลย
ตอนเขากันบ้านนี่แหละคือโอกาสทรมาน
ตอนการบ้านนี่เราเราจะปั๊มคิวนะครับเออวางรอดให้ในตรงที่เรายิงได้ เอ็มเอ็มเอ็มลึกเกินลึกสุดใจเลยน้องรัก
ถอยก่อนดิถอยก่อน
ลองมันเกิดสินะ
โอ้โหดอกเดียวตายอ่ะครับแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เราเลี้ยวโดนเราเลี้ยวโดน
อ่ะ
โรเลี้ยวโดนโรเลี้ยวโดนตุ๊บเอาอีกลูกนึง
กลาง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 
ปังปัง
กลางกลาง
โอ้
นะพี่
โห
ผมเองก็ได้วะ
เอาเอาเอาเหยื่อเหยื่อเหยื่ออารมณ์
อืม
ลามันลามัน
อย่าลม
โอ้ผมฟิกเกอร์นะพี่สกาย
ขอวัดหน่อยดิไวโอธนามึงเตรียม
เอาไปเลย ยางเราไป
ฟิกเกอร์ไปเลยเมื่อกี้
ถ้ามึงตันโดนกูบอกเลยกูจะจัดให้บันเกิดอยู่ไหน
มาหน้าไม้จู่เก๋อเลยนะเว้ย
อยู่ไหนวะ
skill หนึ่งไง
วะแม่งแอบแอบเดินไปข้างแม่งเลยเดินข้างๆแม่งเลยเนี่ยอยู่ไหน แอบอยู่ไหน
ไม่อยู่ไอ้สัตว์เอาอยู่อยู่ลึกจัดโอ้ย
เอ้าเอ้า โอ้ แหมมึงอยู่ลึกขนาดนั้นน่ะ
เหี้ย
ลึกสุดใจเลยนะเพื่อน
จงมาจุเก๋อตุ๊บอุ้ย
อุ้ยไม่โดนไม่โดนถ้าโดนนะเมื่อกี้เสียเลือดมันลึกไป
เมื่อกี้
มายุดดาบปิ้ว
อืม
ผมมันยุดดาบเพื่อเฮ้ยย่าตุ๊บกูปิดให้ตี
เออสวยพลังงานพระรามแปดกูขอหาเลือด
พี่สกาย
สตันให้
ก่อนหาเลือดก่อนหาเลือดก่อน
Two thousand years later.
มาแล้วเว้ยมาพร้อมกับเลือดหลอดใหม่
อุ๊ย ไม่โดน
ตุ๊บ ไอ้ย่างระวังนะไวโอมันกิ้งนะ
มาดิ
ไวโอมัน ตา
มาดิ
เกิดเกิดเกิด
ถอย
มาดิ
โทษพี่
ถอยก่อน
เอาออกไปก่อนหนึ่งอัน
ถอยก่อน
ผมวิ่งอีก
น่ะก่อเกิดมึงอ่ะ
ผมวิ่ง
ไม่ได้อะ
เจ็บเกิน
พี่ย่าพี่ย่าเกิด
ย่าตายแล้วก็อุ้ยอุ้ย
เออวัดกันไปดี วัดกันไปดีเลือดต้องแลกด้วยเลือดฆ่าไปสิบเก้าอ่ะ <laughs> damage โคตรแรงเลยกิ้งทีนึง
ตัว
ไม่ต้องถึงมือกูแล้วอย่างนั้น
ตุ่มอุ้ย
กูยิงยับ
รับไปโอ้แม่งโอ้โหโอ้
ตายตายหมด
เต็มปิดตุ๊บโอ้โหสวยอุ้ยเก็บยันเก็บโอ้โห
เอ อ เปียงเปียงเปียง
เจ็บ
จุ๊บ
เปียงเปียงเปียง
โอ้ยิงเราเลี้ยวโดน
อ่า รู้สึกว่าน้องเขาจะแก้ของใกล้ใกล้เคียงกับเราเลยนะฝั่งนั้นถ้าถอดเกือบออกนี่ชัดเลยถังห้าวแย่งอ่ะถังห้าวแย่งสัตว์วิญญาณเหนือจอมยุทธยังมีมนุษย์เมีย
โดนเดียวก็ครึ่งหลอด
วิจ้าซูมตุบอุ้ยโอ้โหเพื่อนตันให้
หืม กองกองนั้นกูอยากได้มากเมื่อกี้
เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่
กูยิงแทงเลยแล้วกันนะกูไม่ไหวละกูเหนื่อยละ
ตุบ อุ้ย โอ้โหแทงก็ไม่รอดดูดิ
บับ
ตุบ บัว
บับ
อ่ายังไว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 
บับ
บัฟโอ้
ไวโอเจ็บครึ่งหลอด
ยไวไวไวเจ็บไวโอเจ็บ โอ้ย
บับ
โอ้โห
ไวโอเกิด
แม่งมีเกิดมีเกิดมีเกิด มีเกิดตุบอุ้ยเอ็มไม่โดน
ไม่โดน
มึงดูลูกพี่กูอะ มือดาบก็ดีสามร้อยเจ็ดสิบเลเวลตายไปแล้วแต่ว่า
โอ้ยโอ้ยคลิปเข้าเว้ยปล่อยก่อนไหมหรือว่าจบเลยอ่ะ
ปล่อยก็ได้เอ้ยปล่อยปล่อยเข้ากันก่อนอ่ามหาคลิปตีมึงคอยดูนะคลิปตี
ไปก็เอา
โอ้สงสารสกายว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เลี้ยงเลยมึงรอดูนะโศกนาฏกรรมมึงรอดูโศกนาฏกรรมโ
ถอยช้าไป
ไอ้ลา
ศกนาฏกรรมโศกนาฏกรรมอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเอลซู ใจร้าย
โอ้ อยากดูไวโอโดนคลิปชอบ
ถ้าถ้ามึงต่อให้ไม่ไม่ต่อให้ไม่เข้าไปเมื่อกี้ก็ตายดิคลิปแม่งตีโคตรแรงเลย
คลิปใหญ่
โดนสัตว์วิญญาณแสนปีลุม ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวอะไรสัตว์วิญญาณอะไรว่าพี่อะไรวงเวทวิญญาณนะครับลองไป search ใน ไม่ต้อง search สิไปดูลิขสิทธิ์ ต้องดูอย่างถูกต้องลิขสิทธิ์ไปดูใน
วี ที วี
วี ที วี นะครับชื่อเรื่องว่าถังซานมีภาคไทยถึงหนึ่งร้อยหกสิบกว่า เป็นอนิเมะที่โคตรมาแรงและโคตรสนุกเลยในตอนนี้นะครับถ้าใครที่เป็นคออนิเมะเนี่ยลองเปิดใจให้อนิเมะจีนแล้วลองไปดูดูโคตรมัน ก็สำหรับชื่ออะไรนะคอนเซปต์คลิปนี้
สามสหายสายปุ๊ก
สามสหายสายโป๊กมีถังห้าวมาแจมด้วยอีกหนึ่งนะครับเป็นสามสหายกับอีก อีก อีกอีกหนึ่ง
หนึ่งพรหมยุทธ์
หนึ่งพรหมยุทธ์ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นพรหมยุทธ์สายวิ่งลิเตอร์ โดนดอกดอกขี้แตก ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากช่อง TikTok น้องเอ็มด้วยนะครับแล้วก็ฝากฝาก ฝากร้านเคฟน้องเอ็มด้วยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านเคฟน้องเอ็มให้นะน้องเอ็มตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดก็ พี่สาวขายเคฟนะครับถ้าใครอยากไปอุดหนุนก็ ไปอุดหนุนได้นะครับร้านอยู่ในกทมเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ รับรองเคฟอร่อยแน่นอน ไม่อร่อยก็เอาตังค์จากชนานะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้
มันชน
ไม่โคตรลี เย่ ในสตูกับเจที เย่ พวกมึงเคยสู้หรือยังชีวิตเอาแต่พิมพ์เป็นมลพิษเก็บไปคิดแม่งหนักสมองเอาเวลาไปเสียกับเงินเป็นกองดีกว่า เฮ้ยมีมือมีตีนสามสิบสองเหมือนกัน สมองมึงสร้างแต่แบงค์ร้อย แต่กูแบงค์พันแต่แต่แต่กูแบงค์พัน
บัฟ